สวัสดีครับสวัสดีทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับผมน้าเอเช่นเคยครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม มานั่งต้นมะเดื่อเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ผมทิ้งหายไป2 วันครับท่านผู้ชม แอบเดินมาดูช่องนี้นะครับ นี่ครับช่องนี้ครับ ช่องซุ้มก่อไผ่เนาะแต่ว่าผมยังไม่ได้ถ่างเข้าไป ทำเป็นซุ้มนั่งครับ ผมยังไม่ได้ถ่างเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มาแบบรีบๆครับท่านผู้ชม ไม่ได้แต่งชุดอะไรเลยครับนี่ มาแบบบ้านๆเลยครับ นี่ครับมากับปืนคู่ใจ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันบนต้นไม้เลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ไปเลยครับ โดนครับท่านผู้ชมโดนครับท่านผู้ชม โดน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 ท่านผู้ชมโอ้โหดิ้นแล้วครับท่านผู้ชมดิ้นแล้วครับท่านผู้ชมดิ้นแล้วครับโอ้ เอ้ย สามก้อนเลย ครับท่านผู้ชม เอาแล้ว โอ้ติดครับท่านผู้ชม ติดครับท่านผู้ชมติด ติดครับท่านผู้ชมติด ติดครับท่านผู้ชมติดติดติดอู้อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ เฮ้ยอย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ ติดแต่น้อ โอ้ย โอ้ย ซ้ำซ้ำ ซ้ำครับท่านผู้ชม ดีครับเดี๋ยวผมเก็บสายท่านผู้ชม เก็บสายรอซ้ำครับท่านผู้ชม โอ้ย นู่นนู่นนู่นดินอยู่นู่นครับ ตัวแรก เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวผมยิงก่อนยิงซ้ำครับมันติดบินมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยเสียวเสียว โอเคครับ โอเคครับผมซ้ำเป็นที่เรียบร้อย2 เส้น นู่นเลยครับ นู่นเลย โอเคเดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นให้ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ปลานิลไซส์สวยครับท่านผู้ชมนี่ โอ้ดอกซ้ำครับทะลุปลาครับท่านผู้ชม โอ้ ดอกซ้ำทะลุปลาครับ เข้าสันหลัง ทะลุปลาครับท่านผู้ชม ออกปากครับ นี่ครับดอกแรกยิงบินครับโดน ท้องครับท่านผู้ชมนี่ เกือบขาดครับท่านผู้ชมถ้าผมฝืนดึงนะขาดแน่นอนครับท่านผู้ชมต้องซ้ำครับ ปลานิลตัวนี้นะตกเกือบโลครับท่านผู้ชม เกือบโลแล้วครับนี่ใหญ่จัดเลย หัวเขียวปึ๊ดเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลาเลยดีฟ้า เพื่อมีตัวขึ้นอีก ไปรอชมกันเลยครับท่านผู้ชม โอ้ขึ้นไกลมากเลย ยิงถึงมาไม่รู้นะ ขึ้นไกลจัดเลยอะ นู้นนะฝั่งนู้นนะติดฝั่งนู้นเลยครับท่านผู้ชม จะยิงโดนมันไหมเนี่ย ป๊าด เล็งต้องเล็งข้ามหัวเลยเนี่ยไกลจัด จะโดนบอลไม่รู้ ถ้าโดนก็โคตรฟุกอะ จะไปปักไม้ไผ่ผมไม่รู้เนี่ยลองดูครับ ติดว่ะ ติดกล้อง ไกลมากเลย เมื่อกี้ลอยใกล้ ไปนู่นนะ หรือว่ารอจังหวะดีครับท่านผู้ชมรอจังหวะดีกว่านะครับท่านผู้ชม รอให้มันมาเข้ามาใกล้หรือจะไม่เข้าวะ ขยับผ้ามันดีกว่าครับท่านผู้ชมขยับผ้ามัน มันจะตกใจไปไม่รู้ มันจะขยับผ้ามันนะ พันข้าพันแข้ง ขยับผ้าเลยดีกว่าครับมันไกลเกิน ยางเหล่งยางแล้วครับกิ่งไม้เยอะ มันจะเห็นผมแล้วครับท่านผู้ชม มันเห็นผมแล้ว อยู่ติดฝั่งนู้นเลย ว่าแล้วไม่โดน โอ้ย ข้ามหัวอีก <laughs> โอ้เสียดายเลยอุตส่าห์ขยับมาใกล้ นั่งรอเป็นชั่วโมงครับท่านผู้ชม โอเคครับเก็บสายเลย มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ลอยไปนู่น โอ้ ว่าแล้ว ปาดหน้าไปเลย โอเครู้เรื่อง ไปแต่มึงรีบไปเลย ผมเจอปลาครับท่านผู้ชม แต่ว่ามัน บังใบไม้ไปหมดเลยครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าผมจะยิงได้หรือเปล่าผมลุย เนี่ยบังกิ่งไม้หมดแล้วท่านผู้ชม มันอยู่ในกอไผ่ครับท่านผู้ชม ผมจะลอง ยิงดูครับท่านผู้ชมว่ามันจะโดนหรือเปล่า ยามมันไกลด้วย ผมจะลองยิงดูครับ ไม่ถึง ปลาลอยนิ่งเลยไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง เก็บสายก่อน โดนครับท่านผู้ชมโดน โดนโดน ร้อยครับท่านผู้ชม ร้อยครับ นี่ครับ จากการรอคอย โอ้ย จากการรอคอยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลานิลครับสวยๆครับ โอ้ยโอเคครับผมเดี๋ยวผมเก็บปลาครับท่านผู้ชม เก็บปลาเลยครับ โอ้ยดินใหญ่เลย เดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นมาให้ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ย ตัวนี้ตก ครึ่งโลได้แน่นอนครับท่านผู้ชมเข้ากลางตัวครับ โอเค แต้มที่2ครับ จากที่แบบว่ายิงไกลแล้วมันไม่ถึงครับท่านผู้ชมตก ไกลเกินครับยิงข้ามฝั่งครับท่านผู้ชม มันลอยติดข้ามฝั่งมันลอยติดฝั่งครับยิงข้ามฝั่ง ยิงไม่ถึงครับลูกตกเป็นซอกเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็ผมก็เปลี่ยนยางครับท่านผู้ชมผมเอายางเก่าออกใส่ยางใหม่ที่ผมตัดมา ผมตัดสั้นกว่าเดิมครับ ตัวนี้ผมตัดอยู่ที่20 เซนครับปีกลอเลอร์20 เซนโอ้ย ปีกลอเลอร์20 เซนครับท่านผู้ชม ตัด20ผมชัก75ตัด20 เซนครับ ยางรูเล็กครับท่านผู้ชม14 มิลรูเล็กครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตเก็บปลาเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมว่าจะ หันหัวกลับแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับเพราะว่า บ่ายผมต้องไป วิ่งงานครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยครับท่านผู้ชม คือยังไงครับท่านผู้ชมผม ไม่เข้าใจ ผมเอา gripper คีบปากมันครับมันสะบัดไข่ออกจากปากครับเต็มเลย นี่ครับไข่ปลา นี่ครับ ไข่ปลานิลนะท่านผู้ชม เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันออกทางปากครับท่านผู้ชม <coughs> ผมสะบัดมันลงน้ำครับท่านผู้ชม เพื่อมันไป แตกเป็นตัว เต็มเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยติดที่เปก็เต็มเลยเนี่ย นี่ครับ เนี่ยครับออกเต็มปากเลยครับท่านผู้ชมปลานิลตัวนี้ใครผมก็ไม่รู้นะ มันขึ้นมาผมก็ยิงแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ไข่ ไข่เต็มเลย มันสะบัดไข่ออกจากปากครับนี่ฮะ ที่ตามต้นไม้ไข่ปลาครับ ไข่ปลานิล มันออกปากครับท่านผู้ชม แทนที่มึงจะเก็บไว้ให้กูกินเนาะไข่เนาะมึงก็ขายออกมาซะงั้น โอเค ติดฝาแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมได้มา2ตัวครับ ปลานิลครับผมท่านผู้ชม นี่ครับไข่ออกจากปากมันครับท่านผู้ชม นี่ตัวนี้ นี่ครับไข่ออกจากปากครับตัวนี้6 ขีดครับท่านผู้ชม อุ้ยไอ้ รอดมึงนี่เหมือนจริงๆนะ ตัวนี้6 ขีดครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้1 โลพอดีครับท่านผู้ชม ตัวนี้1 กิโลครับ อันนี้เข้าไปก็เป็นโล6 ขีดครับท่านผู้ชม ไหนมึงกล้องมาใกล้ๆหน่อยนะไอ้นี่ก็กวนจังเลย นี่ครับ6 ขีดไอ้โล6 ขีดครับท่านผู้ชม ดื้อจริงๆเลยเนี่ย ดื้อจริงๆเลย ต้องจะกิน กินต้มปลาใช่ไหม โอเคครับท่านผู้ชมนะท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอปิดไปเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ